เอ๊ะ นะดูดู ออกไป ไอ้ต้นเข้าเข้าได้ มึงเข้ามายังไงเนี่ยฮะ มึงเข้ามายังไง ว้า ฮาเนี่ย โอ้ยพังเล้าไก่กูหมดเลย มาอีกแล้ว นี่แหละนะเราเลี้ยงอะไรไม่ได้เลย นี่ถือว่าสงสัยทำไมว่ามันขาดวันนั้นขาดตรงนี้เนี่ย ไอ้นี่เอง โอ้อุตส่าห์ไว้ใจ มันก็ยังไม่ได้ให้อาหารนะจะมาแย่งอาหารไก่กินยังไงเนี่ย เนี่ยอาหารไก่เพิ่งเช้าอยู่ยังไม่ได้ให้เลยนะครับนี่ตะข่ายขาดหมดแล้ว นี่ขาดตั้งแต่นี่เลย นู่นโอ้เย็บยาวเลยทีนี้ โอ้ย นี่แหละที่ผมทำอะไรไม่ได้ก็อย่างนี้ครับ เอาอีกแล้ว อุตส่าห์ดีใจว่ามันจะไม่กินไก่ แต่ดูท่ามันไม่กินไก่นะครับเมื่อกี้มันกลัวนะ มันกลัวผมนะ ว่ามันเหมือนว่ามันหิวอ่ะมันมาหาอาหารไก่ เพราะว่าเจ้าของเขาไม่ค่อยได้ให้อาหาร เนี่ยเป็ดก็มาอยู่เนี่ย เป็ดไข่ไอเป็ดตัวหนึ่งนั่นน่ะ นั่นน่ะเป็ดตัวนั้นน่ะ ที่มาตัวเดียวอ่ะ นี่มาก็ไม่ยอมกลับแล้วนะเห็นไหมน่ะ เนี่ย ดูเป็ด เป็ดมา เป็ดมาก็ไม่กลับแล้วมาไข่มามาไข่ที่นี่มานอนที่นี่อยู่ที่นี่เลยไม่ไปบ้านแล้วนะครับเพราะว่า พวกเขาเลี้ยงแบบ ก็เหมือนหมาเมื่อกี้ครับ หมาเมื่อกี้ที่จริงแล้วดูท่าแล้วหมากลัวนะเขาไม่ได้มากินไก่นะครับเมื่อกี้ไม่ได้ใส่ร้ายหมานะ แต่ดูท่าทางเหมือนเขาหิวอะ แต่ก็ยังไม่ได้ให้อาหารเพราะว่ามันยังเช้าอยู่เมื่อกี้นั่งทำงานอยู่ก็ ได้ยินเสียง หมาตัวเราหมาของเรามันไล่นะครับ หมาเรามันเห่าไล่ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มาหาอาหารนะครับ ก็เลยกัดเกิดการกัดกันแล้วก็ กรงขาด เข้าไปข้างในยังไงไม่รู้อะเมื่อกี้นั่งทำงานอยู่นะครับคอมยังไม่ได้ปิดเลย อ่ะไปก่อนครับเดี๋ยวค่อยให้อาหาร โอ้เช้านี้แย่เลย เช้านี้ เช้านี้ โอ้เล้าไก่พังเลยโอ้โหอุตส่าห์ทำอย่างสวย เนี่ยกำลังเปิดเครื่องจะทำงานอยู่เลยเมื่อกี้กำลังนั่งเลย เนี่ย กำลังนั่ง พอดีได้ยินเสียงนี้รีบวิ่งออกมาดูดูสิเล้าไก่พังแล้ว อ่ะไปก่อนครับเดี๋ยววันนี้ไม่ได้ไปไหนหรอกวันนี้ต้องซ่อมเล้าไก่
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery.